สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำเฉาก๊วยด้วยนะคะเฉาก๊วย เฉาก๊วย น้ำเฉาก๊วยค่ะ นี่ค่ะผัดซีอิ๊วจ้ะ เส้นใหญ่ นี่นะคะ อร่อย ลงตัวลงตัว โรยนะคะโรยน้ำตาลนะคะ อร่อยจ้ะ มีน้ำเฉาก๊วยวันนี้นะคะ เฉาก๊วยกิน แก้ดับกระหาย ให้สบาย สบาย กายสบายใจเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างนี้นะคะ มากินกันได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วใส่ไข่เฉยๆค่ะ เส้นใหญ่นะคะ กินง่ายสำหรับเรา จานเดียวเหมือนเดิม เสียงพัดลมดังนะคะเปิดเอาไว้ค่ะร้อน นี่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กับข้าวรถนะคะมาขาย มีน้ำเฉาก๊วยแล้วกินชื่นใจนะคะ เอ๊ะเอาหลอดมาไม่รู้หลอดหายไปไหนคะ นี่กิน เส้นใหญ่ค่ะ จานเดียวเหมือนเดิม ผัดซีอิ๊วหรือว่าเส้นหมี่เส้นใหญ่ก็นับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ว่าผัดแล้วกินได้ง่าย ผัดเองก็ได้ ใส่น้ำปลาซีอิ๊วดำ คะน้า ใครอยากกินมีหมูก็ใส่หมูไป อาหารของเราไม่ยากนะคะ กินแบบไม่ยากไม่ต้องมีอะไรหลายอย่างนะคะ กินกับข้าวถ้ามีหลายอย่างมันกินไม่อร่อยไงก็ไม่รู้นะคะ กินแบบกับข้าวคือว่าอย่างเดียวนะจะกินได้เยอะหลายอย่างมันเลือกไม่ถูก จานเดียวจบเลย นี่ใส่ไข่ กินง่าย ไข่ก็ไม่ใช่ถูกนะคะไข่แพงเหมือนกันนะ กินเร็ว กินด้วยกันค่ะ แต่ตอนเล็กๆเนี่ยแม่ทำให้กินบ่อย ไม่ผัดซีอิ๊วก็ เส้นใหญ่ไม่เส้นใหญ่ก็เส้นหมี่ แล้วก็ราดหน้า แม่จะทำให้ทานบ่อย วันไหนจะทำ แม่ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วโอ้ดีใจมากเลยผัดก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกิน แม่แกเป็นแม่ค้านะคะขายของ เราก็ไม่ได้รวยนะ บางวันข้าวสารยังไม่มีเลย ไปยืนรอเขาข้าวมาแจก เราก็เข้าใจและความจนเป็นยังไงนะคะเข้าใจค่ะ ถึงเรามีเราก็ไม่ เราก็ยังเหมือนเดิม เมื่อก่อนแล้วเสื้อผ้ายังไม่มีจะใส่เลย ไปโรงเรียน รองเท้าขาดแล้วขาดอีก กว่าจะได้ รองเท้าใหม่นี่หูนาน แม่เก็บเงินไว้ซื้อให้ กว่าจะได้สักคู่หนึ่งสมัยนั้นน่ะ ยากมาก สมัยก่อนไอ้ที่เล็กๆก๋วยเตี๋ยวจานละบาทหรือ6 สลึงนะ1 บาทแล้วก็50 ตังค์3 สลึงก็มีนะ โจ๊ก3 สลึง เราต้องบอกเขานะว่า เอาโจ๊ก3 สลึง5 บาทนะ ได้เงิน5 บาทโอ้โหดีใจมาก ซื้อของกินได้เยอะเลย5 บาทนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว อะไรก็แต่ก่อน5 บาท เนี่ย5 บาทซื้อของพวกโหระพากะเพรานะ5 บาทตอนนี้ขึ้นเป็น10 บาทกรัมนึง เลยปลูก โหระพากะเพราไว้เลย ปลูกพืชสวนครัวเวลาทำกับข้าวเราก็ไปเด็ดเอา ไม่ซื้อค่ะ นี่หมดแล้ว พูดไปด้วย คุยไปด้วย เห็นคนนะ เข้าร้านอาหารกันอะเลี้ยงกันอะ เราก็นั่ง จิบปลาช่อน นิดนึงไม่กินนิดนึงของก็เหลือเต็มเนาะ เราคิดว่า กินกันแบบนี้เนาะ อย่าไปอายเลยค่ะขอถุงเขาอะ ใส่มาแล้วก็มาให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยแหละกินได้ข้างนอกนะคะ กินจนอิ่มเลยว่านั่นได้เนี่ยโต๊ะก็เราก็ดีว่าเราเป็นแบบว่า โต๊ะจีนต่างหากอะ แล้วก็คนรู้จักโอ้โหไม่มีใครอยากจะกินไก่กินอะไรเลยคุยกันเนี่ยพอถึงเวลางานเขาเลิกโอ้เราก็เลยบอกว่าเรียกไปเลยล่ะค่ะเราก็จะเอาขอบอกของนอกขอถุง เอามามีเนื้อไก่เนื้อหมูก็เอามาให้ ลูกหลานนะคะคือว่า น้องหมา ได้กินนะคะอิ่มท้องสบายเลย เสียดายสัตว์บาง สัตว์ข้างนอกก็มีก็เคยเอาข้าวนี่แหละ อาหารแบ่งกัน เขากินเขาก็อร่อยเขาเลย ขอมาให้สัตว์ข้างทางมั่งอะไรมั่งนะคะ คนอดอยากมีเยอะ กำลังจะหมดแล้วนะกินพูดคุยไปด้วยเนาะ โดนเครื่องแกงพริกอะไรต้มยำไม่ได้นะคะ เวลาเข้าจะจามไอจามไอนะคะแพ้ ถึงว่าไม่อยากตามอะไร ใช้เครื่องปั่นแล้วก็ใช้ผ้าปิดจมูก แพ้ก็ต้องทำอร่อยเส้นใหญ่ หมดเลยนะคะค่ะเพราะว่าผัดนิ่มๆพูดคุยไปด้วยกินไปด้วยน้ำเฉาก๊วยนะคะ แกะไปเลยเปิดไปเลยไปครับเทใส่ให้เรียบร้อยแกะเปลือกแล้ว แกะจุกไม่ใช่แกะเปลือกอร่อย กินได้ตลอดเวลาค่ะใส่ไข่มันนุ่มดีก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะไว้ช่วงต่อไปนะคะว่าเราจะทานอะไรหรือว่าเราจะไปทำอะไรนะคะคลิปต่อไปนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันต่อไปนะคะคลิปว่าจะเป็นคลิปอะไรดีนะคะสวัสดีค่ะ